อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สนองนี้สวัสดีครับจันที่เคารพรักกันทุกๆท่านจ้าวันนี้อยู่กับตาหนวด Wild Chapo นะครับผมเกมนี้มีสองภาคครับพี่อยู่ในค่ายของรีแลกเนาะภาคหนึ่งภาคสองตามได้ทุกภาคดีฝัดฝัดทุกภาคครับพี่ท่านไหนชอบแบบว่าส่วนตัวผมนะผมจะมอง Wild Chapo เป็นเกมโบนัสที่เล่นแล้วไม่เกลือนะครับเล่นแล้วไม่เกลือมันจะมีโอกาสขาดทุนนิดๆหน่อยๆแต่ถ้ามันแตกล้นเมื่อไหร่มันเละเทะเมื่อนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูตารางกระจายก่อนมา พี่พี่ลุ้นให้ตัวถูกตัวแพงมันตามนี้เนาะอ่าแพงสุดก็เป็นตัวตาลุงลาเอ้ยไม่ใช่ลาลาเออลานะครับนะนกและก็หมานะครับ พี่พี่ลุ้นให้ระเบิดมันมาเยอะๆนะครับพี่พี่จ๋าเกมนี้จุดเดียวที่พี่ต้องลุ้นเลยคือระเบิด ระเบิดมาเยอะเท่าไหร่ดีเท่านั้นนะครับ แถวอื่นบ้างจ้าหุ้ยระเบิดน้อยนะ ถ้าอย่างนี้เหรอ แปดพันนะครับเมื่อกี้เราซื้อเท่าไหร่ อ่าโอเคเห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหม ผมบอกเลยครับพี่เกมนี้เป็นเกมที่เราหวังผลได้แน่นอนนะครับพี่พี่ อย่างนี้ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้ว ระเบิดควรจะกระจายในทุกๆแถวนะจ๊ะ บ้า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 ทำไมกูเกลือวันนี้ เอ้าเย็กเปียกแตกว่าเนี่ยหนึ่งหกแปดศูนย์ศูนย์น่าจะแตกเหรอ โอเคไหมพี่เห็นไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้ มุมมองผมนะผมที่ผมแจ้งไปแต่ต้นเลยพี่มันไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนั้นเลย ถ้าเราจะเสียเราก็เสียไม่เยอะแต่ถ้าเราได้มันจุกมันหนักมันเน้น อย่างแรกคือลุ้นระเบิดเนี่ยถ้าระเบิด <laughs> ถ้าระเบิดมาอย่างเงี้ย ยังไงก็โด้งแดกไอ้สักเอ้ย ห้าร้อยเย็กเปียก อ่ะครับพี่ผมขอตาสุดท้ายแล้วกันนะพี่นะอาจจะมองพี่พี่ผมว่าพี่ทุกท่านมองเห็นภาพไปแล้วว่าเกมนี้มันเล่นแนวแนวไหนนะครับ ระเบิดมาเยอะๆไว้ก่อนทุกหมุนต้องมีระเบิดแต่หลังๆมาเห็นไหมพี่พี่ พี่สังเกตไหมว่าตั้งแต่ที่เราแตกเมื่อกี้ไป มันอั้น
ไอ้สัส
มันอั้นชิบหาย อ่ะครับพี่วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับพี่จ๋า ถ้าเราแตกแล้วก็เลิกนะครับนะทุกๆเกมรายการเล่นประวัติมันจะเป็นประมาณนั้นแตกเลิกเปลี่ยนเกมจะมีโอกาสที่สำเร็จมากที่สุดแต่วันนี้ครับพี่ Wild Chapo ค่ายรีแลกส่วนตัวผมก็ยังชอบยังรักอยู่เหมือนเดิม นะครับฝากเกมดีกันไว้ด้วยผมนะภาคหนึ่งภาคสองเฟียหมดตามได้ทั้งสองภาคไปกันก่อนโบเดปากมุด